ใช่ สร้าง เป็นอันนี้ได้เนาะเป็นระเบียบนั่นนะ ที่ว่าประจำตัวมาก่อนแน่นอน
ครับผมผมก็ว่าเป็นว่าเป็นยังไง ผม มีอาการ ปวดหลัง ร้าวเข้ามาที่หน้าอก แล้วมัน ร้าวเข้าไปที่กราม เมื่อคืนวันที่หก ประมาณสัก สามทุ่ม กว่าๆนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นขณะที่ผมอยู่ในท่านอนนะครับผมทนไม่ได้จริงๆ ทั้งเจ็บปวด ทางด้านร่างกาย แล้วก็มีความเครียดทางด้านจิตใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะ จากการ ที่หมอใช้กริยาวาจาท่าทางที่ไม่สุภาพพูดจาก้าวร้าว ผมเสียเปรียบ ในเรื่องที่คลิปวิดีโอนั้น มีแต่ภาพแต่ไม่มีเสียง ถ้ามีเสียงด้วย ก็จะช่วยผมได้เยอะนะครับความเป็นจริงแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในภาพกับความเป็นจริงแล้วแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงตามภาพ หรือว่า ความเป็นจริงอย่างที่ผมพูดก็ให้ท่านลอง พิจารณาดูครับ